เดี๋ยวไปดูเอา โคตรเท่ กูบอกเลย
ลูกเหมือนโดนนี่โดนทิปแน่ๆเลย
เอ้ยไม่ใช่หรอก
เอ้ยมาดูก่อนเร็วๆ
มันหายไปแล้วมันหาไม่เจอ
ไม่อยู่ในวิดีโอแหละแต่ไม่รู้อยู่คลิปไหนแล้ว
เออเดี๋ยวเจอบอกเลย
นาทีที่
สุดยอด
เชื่อ สุดยอดนี่เคยจังหวะนะ
ฮะเออเดี๋ยวรู้เอง2-3 วัน
โอ้กว่าอันนี้จะลง
เดี๋ยวเอาคลิป edit ไปก่อน เดี๋ยวนะเท่าไหร่นะ ไอ้เหี้ย คนเปลี่ยนแต้มกูไปไหนวะเนี่ยเท่าไหร่นะ บุรุษชายผู้นี้คือนักซี่แห่งหุบเขาหีบาน เขาเดินมาตามลำธารแม่น้ำหำไหล แต่แต้มถูกเปล่าโอ้ย เชี่ย
ได้ยินเสียงตุ๊บ ได้ยินเสียงตุ๊บ
เอาหัวไปกระแทกนี้
ติดตามคลิปตอน
ติดตามคลิป ดูในคลิปเลยนะครับ
จับกบจับกบ
เดี๋ยวรอคนตายแล้วเดี๋ยวย้อนหลังให้ดูหน่อยนะฮะ ใช่เหรอ ช่วยพี่บินหน่อยช่วยพี่บินหน่อย
เออเฮียนั่ง
เนี่ยช่วยฝั่งนี้ไง
ตัดมือหมดแล้ว
ตัดภาพไหม
ไร้สาระ
แหม ทำมาหลายรอบ
ของงี้ไม่มีเขาเล่นบ่อยหรอกเขาเล่นรอบเดียวพอ นี่อิสรภาพ
มากับโคบี้สีคริสต์มาส
บึ๊ก How the Christmas Stolen Grinch
โอ้ โอ้โอ้ดูกางเกงพี่อิดเขาสิฮะ
ทำไมครับ
โอ้โหเวียนหัวเลยมองทีมันแสงอะไร นับเป้าไม่นับ ได้ยินไหม พิมพ์แชทกลุ่มไงพิมพ์แชทกลุ่มไม่ได้พิมพ์แชทส่วนตัว แล้วอย่าบอกนะที่พูดที่อะไรไปอ่ะ
ได้ยิน
ได้ยินหมดเลย บอกแล้วไงอย่าพิมพ์แชทโลก ชุด ไปแล้วฮะเจ้าของกล้อง
เจ้าของกล้องไปแล้ว
1 2เซฟ
1 2
3 4อะไรเนี่ย เกมตึงจิงกะเบล โอ้
ได้ไอ้ไป
โอ้โดนอะไรครับเนี่ย
น้ำลาย
โอ้โดนอะไรครับเนี่ย พูดจอบ
กระดิกขาหนึ่งที
เฮ้ย ถูกปะวะ
นี่ 40ยังแจ๋ว
หนมหก เก่ง